เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 มีรายงานว่าแฮร์รี่เคนได้ออกมาเปิดเผยว่า เจ้าตัวคาดหวังว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการยื่นข้อเสนอดึงเขาเซ็นสัญญากับทีม เพื่อเสริมทัพปีศาจแดงในฤดูกาลที่จะถึงนี้ หลังจากที่ติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่สูงเกินไป ซึ่งก่อนหน้านี้เคนเป็นเป้าหมายสำคัญของผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดอย่างเอริกเทนฮากแต่ช่วงนั้นตัวนักเตะได้ออกมาบอกว่าไม่อยากย้ายจากสเปอร์ นอกจากนี้ทางไก่เดือยทองยังได้ตั้งค่าตัวของเคนไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์ทำให้แมนยูไนเต็ดไม่อยากทุ่มเงินในการซื้อตัวนักเตะมาเสริมทัพในราคาที่สูงขนาดนั้น และเคนยังเหลือสัญญากับสเปอร์สอีก 1 ปีเท่านั้น ล่าสุดทางด้านสื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่า เคนยังหวังให้ทางแมนยูไนเต็ดจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวตนไปร่วมทีม และอยากให้ทางไก่เดือยทองทำการปรับลดค่าตัวเขาลงเหลือ 80 ล้านปอนด์